สวัสดีครับผมหมอบอยเคลียร์ชัดนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยครับ วันนี้นะครับเราจะมาเช็คดวง อัปเดตข้อมูลข่าวสาร การพยากรณ์ดวงทั้ง 12 ราศี ว่าราศีไหนดวงดี ราศีไหนดวงเด่น ราศีไหนต้องเตือนกันบ้างนะครับ แบบเจาะลึกเน้นๆกันไปเลยครับ คลิปนี้นะฮะเราจะมาทำนายดวงเฉพาะเจาะจง ของคนที่เกิดราศีหรือผู้มีลัคนาสถิตราศีนั้นเท่านั้นนะครับ แต่ก่อนอื่นนะฮะจะรับฟังคำพยากรณ์ อย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามกด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลข่าวสารดีๆจากคลิปนี้ และที่ช่องหมอบอยเคลียร์ชัดนะครับกดติดตามกันเลยครับผม ราศีพฤษภ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 14 พฤษภาคมถึงวันที่ 14 มิถุนายนนะฮะ หรือผู้มีลัคนาสถิตราศีพฤษภครับ เข้าสู่เดือนพฤศจิกายนกันแล้วนะครับแหมตรงนี้ต้องเรียกได้ว่า จะมีเกณฑ์นะครับการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆนะครับหรือโครงการใหม่ๆนะครับตรงนี้เองนะครับจะช่วยนะสร้างแรงบันดาลใจ นะครับและนะครับจากสิ่งที่เคยคุ้นเคยนะครับที่เคยทำแบบเดิมๆนะฮะที่มันตกเทรนที่มันเอาเนี่ยครับ จะเป็นจุดเปลี่ยนแปลงบางอย่างนะครับที่เกิดจากความคิดและลงมือทำนะครับเป็นจังหวะที่มีความก้าวหน้านะครับความสำเร็จลงตัวดีนะครับ แต่หลังวันที่ 18 พฤศจิกายนไปแล้วเนี่ยนะครับเกมพลิกครับดวงเปลี่ยนนะครับและต้องขอย้ำและเตือนชาวราศีพฤษภเลยนะครับชีวิตจะมีเกณฑ์สะดุดติดขัดนะครับถูกใส่ร้ายป้ายสีถูกขัดขวาง รวมแม้กระทั่งไปแบกภาระคนอื่นที่ไม่ใช่ของตัวเองนะฮะจะมีปัญหากับลูกน้องบริวารนะครับ ไม่เชื่อฟังนะครับขอให้มีสติให้มากๆนะครับในช่วงนี้นะครับอย่าใช้อารมณ์นะครับปรับตัวและพยายามประคองให้เวลาผ่านช่วงนี้ไปก่อนแล้วทุกอย่างก็จะเริ่มดีขึ้นครับผมเรามาต่อกันเลยนะครับในส่วนของการงานของคนราศีพฤษภประจำเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับ ช่วงนี้นะแม่ต้องเรียกได้ว่างานเยอะครับ ทั้งงานราษฎร์นะครับงานหลวงมาคอยคุณแก้ปัญหานะครับเรียกได้ว่างานยากๆมานะครับงานง่ายๆไม่เคยผ่านมือนะครับและจะมีแต่เรื่องวุ่นวายชวนปวดหัวนะครับอีกทั้งถูกกดดัน จากเพื่อนร่วมงานนะครับต้องอดทนให้มากๆนะครับกัดฟันลุยกันไปต่อเลยนะครับดวงของคุณนะครับไม่ต้องกลัวไม่ต้องห่วงครับก็อย่ากังวลใจนะครับชนะอย่างแน่นอนครับและที่สำคัญครับถ้าใครกำลังทำธุรกิจส่วนตัวหรือมีงานที่ตนเองถนัดนะครับถ้าได้ทำไปแล้วนะครับไปสอดคล้องกับสื่อมีเดียนะครับ สื่อออนไลน์อย่างนี้นะฮะ ตรงนี้แหละครับจะทำให้คุณฮอตและปังปุรีมากๆเลยนะครับ ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับช่วงนี้นะครับถึงแม้ว่า จะมีสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกกังวลใจแต่ก็ยังมีมุมที่ดีนะครับให้ชาวราศีพฤษภได้ชื่นอกชื่นใจกันบ้างในเรื่องของหน้าที่การงานครับผมเราว่ากันต่อเลยนะครับเรามาดูการเงินของคนราศีพฤษภกันบ้างในช่วงเดือน พฤศจิกายนนี้นะครับ ต้องระวังนะครับตั้งการ์ดดีๆนะครับการ์ดอย่าพึ่งตก เพราะดาวการเงินก็คือดาวพุธอยู่ในมุมเสียครับมีเกณฑ์ที่จะทำให้ดวงการเงินของคุณในช่วงเดือนนี้ ตึงๆบ้างนะครับสะดุดติดขัดเงินฝืดภาระเยอะฮะ พยายามนะครับลดละเลิกอะไรที่เป็นค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยนะครับหลีกเลี่ยงไปก่อนครับ ในจังหวะของดวงดาวเปลี่ยนเนี่ยต้องช่วงหลังวันที่ 25 พฤศจิกายนนะครับ การเงินก็จะเริ่มไหลลื่นคล่องตัวดีใครที่จะลงทุนก็ไปลงทุนช่วงนู้นนะฮะปลายปลายเดือนพฤศจิกายนจะปลอดโปร่งโล่งฉลุยสดใสเพราะดาวการเงินขยับไปในทิศทางที่ดีโฟกัสลงไปเลยครับในช่วงนั้นครับผม ดวงความรักของคนราศีพฤษภนะครับ ในเดือนนี้นะครับเรียกได้ว่าเป็นดวงที่โดดเด่นมากๆเลย คู่รักนะจะมาอุปถัมภ์นำสิ่งดีๆทั้งความสุขและโชคลาภ ให้คนราศีพฤษภได้ชื่นใจ แหมนะครับน่าอิจฉามากๆเลยนะครับแหมคนราศีพฤษภในเดือนนี้นะครับส่วนคนโสดเป็นไงบ้างครับนะช่วงนี้นะครับจะมีรักโปรโมชั่นจะมีสายเปย์สปอนเซอร์หลักมาขายขนมจีบ แต่ข้อควรระวังนะครับเรื่องความเจ้าชู้เรื่องความหึงหวง จะมาดึงเรตติ้งให้หนุ่มสาวชาวราศีพฤษภ ได้ชวดความรักไปอย่างน่าเสียดายเลยทีเดียวครับมงคลเสริมดวงของคนราศีพฤษภหรือผู้ มีลัคนาสถิตราศีพฤษภนะครับหาเวลานะครับและหาโอกาสนะครับไปไหว้พระ แม่ลักษมีนะครับ ตรงเกสรพลาซ่านะครับชั้น3ครับตรงข้ามเซ็นทรัลเวิลด์เลยนะครับห้างเกสรพลาซ่านี้นะครับ จะช่วยนะครับในเรื่องของ ความสำเร็จนะครับโชคลาภความก้าวหน้านะครับ ตรงนี้เองนะครับจะเป็น จุดแข็งของคนราศีพฤษภที่เป็นมงคลเสริมนะครับและอีกหนึ่งเคล็ดลับนะครับ ต้องทำบุญด้วยการทำบุญไถ่ชีวิตโคกระบือตรงนี้สำคัญเลยนะครับจะช่วยปลดหนี้กรรม จะช่วยทำให้คุณมีชีวิตที่ก้าวหน้านะครับเจริญรุ่งเรือง จากนี้ยิ่งขึ้นนะครับแน่นอนครับผม วันนี้นะครับก็ครบถ้วนกันแล้วกับการพยากรณ์ดวงชะตานะครับราศีพฤษภประจำเดือนพฤศจิกายนนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับ ถ้าท่านผู้ฟังผู้ชมนะครับที่ชื่นชอบนะครับ ก็อย่าลืมนะฮะกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามกดสั่นกดกระดิ่งกด Subscribe นะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่กับคลิปต่อไปนะครับวันนี้นะครับหมอบอยเคลียร์ชัดต้องขอลาไปก่อนนะครับขอให้ทุกท่านนะครับร่ำรวยเฮงเฮงสุขภาพแข็งแรงนะครับขอบคุณมากๆครับผม